สบายดีเด้อพี่น้อง แกงเห็ดเผาะมื้อนี้เมนูแกงเห็ดเผาะ ซื้อมาในราคา ร้อยสามสิบบาทต่อหนึ่งกิโล
หนึ่งกิโลได้
แต่บ่แม่นเห็ดเผาะหนังคือเห็ดเผาะผายพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะหนังก็โลละสองร้อยห้าสิบพู้นล่ะ
ให้นำยานางนะ สีเขียว
แกงพี่น้องเห็ดเผาะนี่ก็ระวังแต่แกงแล้วก็อย่าเผากินเด้อ ถ้าให้มันเย็นก่อน อันตรายพี่น้องเอ้ย บ่อันตรายดอกเวลาหยำมันร้อนอยู่ทางในนะโอ้ยคายนำก็บ่ทันปากตายเบิด
หนึ่งบวงต่อหนึ่งแกงหม้อแกง ธรรมดาอยู่ใช่ไหม คิดว่า
แกงเห็ดเผาะเด้อพี่น้องเอ้ยใส่น้ำเอาเจาะ โอ้โห เต็มเต็มคำ
ตามด้วยผักติ้วลงไป แล้วตามด้วยไผ่แมงลัก น้ำลังสักหน่อยใบแมงลัก
เดี๋ยวพักนางตูลงน้ำล้างพี่น้องเอ้ย แดดจ้าเทเด้ นี่พาวตกเด้อพวนเอ้ยข่อยหวานก้าของได้นี่
เอาเขาลงไปแช่หน่อยเด้อ แล้วเขามีข้อครับ
หวานอยู่แปดตากะพี่น้องเอ้ย
อืมยังบ่พอ
ยัน
แช่อีกสองสามคืนสองคืนเนาะ
ยันมันบ่พอ ปิดไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดเผาะ เห็ดยังเฮ้ย รถบ่ล่างนะ
ก็ตามพกแป้งเลยจ้ะ
รถบ่ล่างนั้นเก่าว่าอะไรนะ
โอ้ยจะกีฬานี่คือตารางค่ะ
หึ รถบ่ล่างนะ
ค่าแล้ว
ถอยถอยดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงออกมา ดึงออก หายแล้วตอนนี้เอ็นใจ นี่ถ้าเพื่อนยังมาถูกรถ มามามา
ถ้าขี้ดื้อ ไผขี้ดื้อยกมือขึ้น อืม
โอ้ยยังเนี่ยดังต่าง
ความขี้ดื้อของคน หลุดจนคอสิคักเลย
รถคอสิหักเลยหามบ่ได้ขี่ได้รถคอหัก
มาก็มีเนียงแน่ หมุนคอไว้เลย
<laughs> เนียงเริ่มหมุนข้อแล้วตอนนี้ เนียงหมูหมุนข้ออีกเลยพี่น้อง เบิ่งเนียงเพิ่นหมุนข้ออีกแล้วพุ่นที่คุ้งข้ออีกแล้ว
โอ้กำลังกินเก่ง
ตอนนี้บู้รถนี่ว่า <laughs> สู้บ่ไหวรถนี่มันสู้คนบ่ไหวแล้วมันสิหักละรถนี่ปะลุงเอ้ย
สื่อไปข้างๆแหวนค่ะ
ไผชื่อธันวาน่ะ ไผชื่อธันวาเออ
ไอ้ซิว ให้บาลุงดิ บาลุงใส่
ไอ้ปะลุงอยู่ไส
บาลุงอยู่ใส่
เออมันสิหลุดอย่า
เฮ็ดยาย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 
โอ้ย
เพิ่มกระดื้อก็เวิร์น
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเดี๋ยวไปเสื่องไว้ด้วยนี่
มันสิง่ายลงรถซะเนาะ ขี้ดื้อเกินไปแล้วได้นี่ ไผขี้ดื้อยกมือขึ้น บู้
ให้ขี่หายังไม่ขึ้น
ไผขี้หายยกมือขึ้น มบ่ได้ขี้หาย <laughs> คือบ่ยกเลย
ให้นั่นเด้อขี้มือขึ้นแน่
ป้าขาขี่รถโอ้ย
โอ้ยว่างมาเด้อ
เมื่อยนำเด้ เฮ้ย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 
อย่า
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ด
มือรู้แต่จะเป็นอะไรบัดนี้
มนุษย์ละให้
แล้วพี่น้อง
อ่า
เห็ดเพาะอ่อนมันเป็นอะไรเห็ดเพาะผายมันสีขาวขาวเลย
นี่เงินกระเป๋า
นำมามัน
มาดูเลยจ้ะ
มันกินบ่ได้ดอกกินว่ามันหอนแตกใส่โอ้ยปากตายไปเลย
น้ำหัวแสบบ่
ตากินนมกับมูลตากเอื้อยบังดู
แต่ไพ่ได้กระเป๋านะไพ่ได้กระเป๋า
เบ้อกินนม
เป๋าไม่หยาเลยนี่
มือนี่เลยมือสิมือเอ็ไม่ได้มั้ยจ๊ะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันถ้ามาหน่อยก็กินนม
สบายดี
โค้งไข่
โอ้ยไอ้คน
มด เข้าออกเมื่อไหร่หมดเป้า
หนึ่งวัน หนึ่งวันละ อืม
อะไร
อ่ะทางใด
สบายดีป่าลุ
อ่ะข้ามมาตรงกัน
ง
มาเด้อพี่น้องกินแกงเห็ดนำกันเด้อแกงเห็ดเผาะมาเนี่ย
ทางใด
จะน้ำเอาเจาะ
เดี๋ยวน้ำเอาเจาะ
มันไปทาง
ไปหันไป
บักน้อยๆอันนี้ก็ ได้ยินเสียงกระลองกองแกงแล้วมันก็ลุกแล้ว
มาเลย โอ้คนนี้เอง
มันถูกจักว่าเฮ็ดเพาะมันแห่งกระแหลนแล้วแน่นอน
น่ะสร้างคนดิ
สวัสดีครับก่อน
น่ะ
รอรอ
เห็นงามๆดู
ไปปิดฟ้าขวดนมก่อนปิดฟ้าขวดนมก่อน
เอาพักเอาขนมมาปิดไว้
อืม
ปิดไว้เด้อปิดไว้เด้อ
อืม
ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้
ปิดไว้
เอาปิด
มัดใจ
ปิดไว้ก่อน
ปิดขวดนมนั่นเอาปิดขวดนมไว้
บ่ให้กินได้บ่ให้กินได้
ขาดเลยค่ะ
นั่นเอาปิดไว้เร็ว
ตั้งขึ้นตั้งขึ้น
ตั้งปิดไว้
เออ
ปิด
โอ้ทำมันได้ยอดเก่ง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 โอ้โห
ตั้งไว้ มา อ่าโอเค
เก่งเก่งเก่ง
ที่ว่าสิมักง่ายๆบ่เอา
เออว่าง่ายๆได้เลยพระชีเห็นโต
ใช้สิมักง่าย
เออ
ง่ายแหละเว้ยแซว
เออ
นี่ของทำตัวนี้
เพิ่นน่ะมาเพิ่นน่ะ
เออแม่ตักให้
ต้มของเพิ่นน่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อืมเจ็บบ่
แกงเห็ดเพาะก็ยังบ่ทันกะหยำบ่ได้ดอก เย็นแล้วบ่เนาะ
ตักไว้ให้ลูกชายก่อน
ที่เขาจับไปลูกมันหอนเลย
ของหมอก็มี
ตัวมันตัวอยู่หมอบ่
อืม น้องหอนอยู่
หมูป่า
ไม่สิบนว่าเคยพอหนัง
อืม
เราพลังถึงว่าป่ะ
ฝนเด้ออย่าผ่าเด้อฝนเด้อ
มือมากเลยบ่
ถ้ากับหวานกะเป็น
อ่าตัวหายพ้น
แผลลูก แผลลูกหำน่ะ
อืม
มันที่เอง
อืม
จบมือ
หำมาบอกกินบ่เขาอ่ะ
กินมา
ไปหัวหนู
เองขนมไอแซ่บ
อืม
แผลอยู่
แรงเขาก็ขาย
ที่ทูนู้นี่
อืมอืมดอกใหญ่เนาะ
เขาปลูกหรือเปล่า
เขาปลูกไว้
อืมอืม
หืม
มันยังห่อนอยู่
แล้ววันนั้นหน่อย
เออก็ต้องอะไรเพิ่ม
ตักออกไว้ดอกหน่อยมันนะ ดอกเก่าแล้วให้น้องด้วยตักก่อนเนาะ
แซ่บไปเป็น
ถั่วผูไปสอนน้ำมาแล้วก็
อืม จะเขาเจ้าเมื่อทางเราบ่เห็น
เจ้าได้เนาะ
ก็เมื่อเท่าเหนือ
บ่เห็น ไปจะคนมาลืมเบิ่ง
ตาม
ตามบ่
ทางเอื้อยน้ำแล้วก็
อ่าน แม่นบ่
สามคน
คนหนึ่งคือผูเนาะคนหนึ่งสองสอง
เดี๋ยวบ่
มันมีหวกที่งาเฮา
ไปละ
ยังบ่มีอยู่หลุมนะ
บ่เห็นเลย
จะมีในไฮเทิงเลย
ต้องเรียกพี่
พอมัน
อืมพอมันถึง
ไฮเทิงเกลือ
มันห่อนเลย น้ำมันบ่ห่อนสิ
เอาเลยบ่ อืม
มันเห็ดนะ
เป่า
ว่าลูกอันนี้เอาตัวนี้เอาดอกนี้ก็
เป่า
พอเลย
นี่ค่ะ
อืม สะอาดเลย
ไปงานดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่
ตัวละบ้านคณะ
เอ๊ะ
ไอ้จ๊ะ
เป่า อืม
กินข้าวเด้อ ข้าว ได้อยู่บ่ พอได้แกงอ้ออยู่บ่
ได้บ่หวกน่ะ อ่าสมานะ
โอ้ยโดปิโป้เอ้ย
เราก็ดอกกระเดี่ยแล้ว
กระโดดกระโดดมา
แล้วไม่อยากว่าออกมามันห่าง
ถึงกับบ่แซ่บน้ำปลากันถึงไรเนาะ เมื่อเที่ยงได้ทั้งสองจ้าหาปใหญ่ มีทั้งคนบ่จ้า
จะเข้ามาทางไหนวะ
จ้ะ เอาไปไหนนะขายอยู่ มันออกหน้าอะไร
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ปากบ่ได้
แซ่บบ่
เออ หอนเป่าเป่าเป่า โหนี่นี่ เปิดทั้งเอา
ถ้าทางหาพ่อใหญ่ยังบ่น่ะ ถ้าก็จะกินแล้วมันสวยเนาะ
แล้วก็ห้าปืนเนาะ ขาหูเสียง แล้วเขาบ้าน โอ้ยแล้วก็มีอัน เป็นยังลูก อืมมันเปล่า
เป็นตัวนี้เย็นแล้วนี่
เมื่อนั้นที่เฮ็ดปวกลงวัดเด้อ มันจะหันเลยพอได้ อืม พ่นได้บางสิบดอก
เออมันหอนบ่ให้มันไม่ได้หอนได้
กินยาวๆสองเด็ดเขาได้ชง ชงเจ้านั่นเฮ็ดมันนะเขาแกงเลย
อะเย็นเลย
เฮ็ดพ่นได้เรื่อยอยู่ แกงเรื่อยอยู่ นะดอก
เมื่อวิ
อืม ตรงมือดักเลย แล้ววันจันทร์สวยเนาะแม่นบ่
เป็นยังลูกเป็นยัง อืมอืมอืมฮะ
สองผ่านสามสุก สี่ประหัดนี่บ่หายมันสุกมาเลย แม่นบ่สี่
อืมครับ
กินยังก็กิน ถ้าเรากินบ่ได้มันบ่ใหญ่จักเทื่อ
โอ้ยเว้ยมันจะเห่า ทางยังแหล่นจกจกแจกเลยนะมันน่า เห็นอยู่แหล่น ปลาซิวหรือยังเมื่อวานน่ะเห็นแหล่นอยู่
ก็ของ เขา
มาคอพ่อใหญ่อ่อนยังบ่ทันได้กินเบิดตัวตัวเองน้อยได้กินผู้เดียว
มันกินไปแล้ว
เนาะ
ป้อนแล้วตื่นน่ะ อืมเสียดายจังเลย
กินสองคำ เป็นยังมันฮ้อนบ่
ค่ายทิม
มันเผ็ดบ่
อืม
มาหาแม่มามาหาแม่อืมไปแม่ตั้งไม่กินแล้ว ยืนหาแม่ยืนหาแม่
กินเห็ดอันนี้ก่อน
เอาแสบดิ
ไปใช้ป่ะปะ
อืมอย่าไปกูเชื่อง่ายไปแล้วหั่น เนี่ยไปเอาหายลูก
ยืนยืนยืนถ่ายแล้ว
อย่ามาทักดิน ทุกเที่ยวเด้อน้ำอันใหม่ อันน้ำพ้นทุกคนอัน
กิน
กะทิใหญ่นะ น้ำพ้นตะคอยกิน กระแกง ปลาเขา ปลาเขาจนมันแดงถึง
เดี๋ยวคือหลับปลาเพียเอ้ย
อืม พวกเขาอยู่บ้านเขาเลยลาบได้เขาไปมาขาย อืมเขาลงมาเขาลาบเราบอกมันเราไปลาบ มาเสีย
เฮ้ยต้องสายปลาเลยนะ
อืมมันมีปลาหน่อย
คนใหญ่บ่เคยมาคาดของมันเงียบเลย
จากเขาบ่ได้ปลาเนาะ ปลาบ่มีหลาย
เขาจะได้อยู่นะ
กินเขาก็มาซ่ากินเขาถูกเรื่อง
นะสุมันสาบน่ะ
อืม
อืม
พ่อใหญ่เราก็ได้เฮ็ดก่อนทางแล้ว
แกงกินบ่
ไปหาดอกก็มาค่ะ หาดอก
หมอลำหอยครบเชือกหมอลำจ้ะ
อืม
อยากปั่นธนาคารเชย
จะเรียกอะไรบ่
อืม
ไปเลย ยังลูกใช่ยัง
จ่องเนี่ย
อืม
อย่าซื้อมาเลยนะ
คือมากลางคนโต๊ะทำ มันไปนี่ เจ็ดสิบบาท
เงินกีบเจ้าพันเนี่ย
อยู่ที่ภาคเหนือ
เนี่ยพูดเอาหอยโถงผมอืม
ไปซื้อไปนะ
เราซื้อแต่มือก่อนนะ มือ มันกินดาบนะเราไปซื้อ มันจบเลย น้ำกินได้บ่ลูกก็ลงซะ เป็น
บริเวณจะสร้างลูกมันจะฮัก
อืมมันยังใหม่เลยลูกเอ้ย
มือใหม่
ตั้งไปบ้านไปนี่
เล่นตัวเก่าอะไรมึงทำเนี่ย
ตามมันอืม
แซ่บอยู่พี่น้องมันได้อย่าง
อืมโหจะเบิ่ง
ไปเลยอย่าไป
ไปไปถึงแล้ว
พี่ครับพี่ นักยงพี่
พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสบายดี
อ๋อ
นะฮะเฮ็ดนะฮะ